สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์แบ่งปันเรื่องงานศพ ในภาคอีสาน เป็นงานที่สิ้นเปลืองจริงหรือไม่นะครับผม เล่าจากประสบการณ์โดยตรงของผมนะครับ ผมก็เป็นคนภาคอีสานนะครับผม งานศพที่ภาคอีสานนะครับ มีความสิ้นเปลืองนะครับ ไม่ใช่ว่าขึ้นอยู่กับเจ้าภาพนะครับ แต่เป็นเพราะว่าประเพณีปฏิบัติของภาคอีสานเขาจะนิยมทำกันต่อกันมานะครับผม ผมก็เป็นคนอีสานนะครับ คนสกลนครนะครับ ผมขออนุญาตพูดภาษากลางไปด้วยภาษาอีสานไปด้วยนะครับ เพื่อให้เข้าใจต่อการ ฟังนะครับผม เมื่อก่อนนะครับ ขอเท้าความไปนะครับ แม่ผมได้ เสียชีวิตลงนะครับ แล้วก็ได้ทำการ ฌาปนกิจนะครับ เมื่อเสียชีวิตลงปุ๊บนี่ ก็จะมีค่าใช้จ่ายต่างๆ ตามมานะครับ ขออนุญาตเล่าไปตอนที่ยังไม่ทันเสียชีวิตนะครับ ระหว่างที่ป่วยนะครับ ก็จะเสียค่ารักษานะครับ นอนก่อนนะครับ นอนอยู่ที่บ้านนะครับ นอนหยอดน้ำข้าวต้มก็ว่าได้นะครับผม แล้วก็มีญาติพี่น้องมานะครับ มาเป็นขวัญกำลังใจนะครับ ก็มีการเลี้ยงครับ เลี้ยงข้าวเลี้ยงปลาทำอาหารให้กินนะครับ สามเวลานะครับ หมุนเวียนกันมานะครับ ญาติสนิทมิตรสหายนะครับ มาดูเป็นเพื่อนนะครับ เราก็ต้อง เลี้ยงข้าวเลี้ยงปลาเขานะครับ เราไม่แล้งน้ำใจนะครับ นี่แหละครับคือ รายจ่ายนะครับ ก็จะเริ่มไปจากตรงนี้นะครับ แม่ผมท่านนอนอยู่ทั้งหมดเจ็ดวันนะครับผม นอนหายใจรวยรินนะครับผมเป็นโรคไตนะครับ ยังไม่เสียชีวิตนะครับ ก็มีญาติมาเป็นกำลังใจนะครับ ก็เลี้ยงข้าวเลี้ยงปลานะครับ ระหว่างที่นอน อยู่นั้นนะครับ ก็ค่าใช้จ่ายหมดวันละ สามสี่ พันนะครับผมช่วงนั้นของยังไม่แพงเท่าไหร่นะครับผม เมื่อ สิบห้า ปีที่แล้วนะครับผมช่วงนั้นถ้าเป็นสมัยนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ผักแพงพริกแพงนะครับ สิ่งของต่างๆแพงเป็นเท่าตัวนะครับ ตอนนั้นยังไม่แพงเท่าไหร่นะครับผม ทีนี้เมื่อเสียชีวิตปุ๊บนะครับ ก็จะ อัญเชิญพระมานะครับ สวดนี่แหละครับ ขั้นตอนนี้เสียชีวิตปุ๊บสวดปั๊บก็ใส่ซองไปนะครับ เจ้าอาวาสคนนั่งหัวแถว ตอนนั้นก็จะห้าร้อยบาทนะครับผม ต่อมารองเจ้าวาดก็ สี่ร้อยนะครับ แล้วก็สามร้อยเณรน้อยหนึ่งร้อยบาทนะครับ เมื่อสมัย นั้นนะครับ และทีนี้แม่ก็เป็นคนชอบ วัด ธรรมยุทธ์นะครับ ก็ไปนิมนต์พระธรรมยุทธ์มาด้วย แล้วก็พระมหานิกายมาด้วยนะครับ เป็นสอง พระนะครับสองวัดนะครับ วัดมหานิกายกับวัดธรรมยุทธ์นะครับผม นี่แหละครับ สมัยนั้นก็ใส่เจ้าวาด สายมหานิกายห้าร้อยแล้วก็เจ้าวาดวัดธรรมยุทธ์ห้าร้อยก็เป็นพันแล้วครับ มาทีหนึ่งสิบสามรูปนะครับผมก็ไล่ไปครับผมสิบสามรูปหัวแถว ห้าร้อยนะครับสี่สามหนึ่งนะครับ สิบกว่าองค์นะครับแล้วทีนี้ก็ วันรุ่งขึ้นก็สวดอีกครับแล้วก็ไป สวดไปเรื่อยจนจบงานครับเอาไว้สามคืนนะครับรายจ่ายก็ไม่อยากจะ พูดถึงครับเป็นตัวเลขกลมๆนะครับหลักแสนนะครับผม ตอนนั้นยังไม่แพงเท่าไหร่แล้วก็ ค่าใช้จ่ายครับอาหารการกินครับผม ไปซื้อหมูมานะครับ มาล้มหมูทำให้ชาวบ้านกินนะครับผักนะครับไปซื้อผักที่ตลาดนะครับเครื่องปรุงทุกอย่างครับทุกอย่างซื้อหมดนะครับ เทียนไข ไล่ไปตั้งแต่ช้อนเทียนไขสักเบือยันเรือรบนะครับแล้วก็เปิดบัญชีไว้ที่ร้านนะครับผมร้านค้าในหมู่บ้านนะครับร้านค้าชุมชนไม่เปิดบัญชีไว้นะครับไม่มีอะไรก็จะไปเอานะครับ ก่อนอันดับแรกก็ไปเอาเบียร์มาก่อนเหล้ามาก่อนนะครับผมยกมาทีละสามสี่ลังนะครับให้ ลูกหลานไปเอานะครับก็บอกให้เขาไปเอาเราก็ไม่ได้ ดูนะครับว่าเขาไปเอาที่ไหนนะครับเพียงแต่ว่าให้ร้านเขาลงบัญชีไว้นะครับผมแล้วก็บริหารอย่างอื่นไปนะครับผม เทียนทุกอย่างไม่มีก็ไปเอาร้านนั้นร้านนั้นร้านนั้นเขาลงไว้นะครับสามหน้ากระดาษนะครับสามวันนะครับ รายจ่ายหมดไปเจ็ดหมื่นกว่าบาทนะครับเฉพาะร้านนั้นนะครับผมแล้วก็ไปเช่าถ้วยมานะครับเช่าถ้วยมาวันละ สี่ร้อยบาทถ้าจำไม่ผิดนะครับสี่สามสองนะครับได้หมดนะครับชุดเตาแก๊สถ้วยชาม ทัพพีแก้วน้ำ นะครับถังน้ำเย็น ได้หมดนะครับเงินละสี่ร้อยบาทของชุมชนนะครับ มีเต็นท์นี่ไม่ได้เสียครับเสียเฉพาะถ้วยชามหม้อนะครับ หม้อใส่แกงนะครับเตาแก๊สนะครับแล้วก็มาเติมแก๊สเอานะครับถังขารองแก๊สนั่นแหละครับอุปกรณ์นะครับเช่ามานะครับ แล้วทีนี้ก็ ถึงไหนละนี่นะครับรายจ่ายนะครับเมื่อ ไปขึ้นเมรุวันที่ฌาปนกิจก็เสียอีกนะครับผม ถวายผ้าไตรนะครับผ้าบังสุกุลอะไรก็ไม่รู้ผมจำไม่ได้นะครับผมหรือเขาเรียกไม่ถูกนะครับ ก็มีทั้งหมด ญาติลูกหลานนะครับที่จะ ใส่ซองพระ ถวายผ้าที่เขาเรียกครับอ่านหน้าศพนะครับอะไรผมบอกไม่ถูกก็จะมีคนมาลงชื่อนะครับใครอยากลงนะครับมีทั้งหมด ห้าสิบกว่าคนนะครับผม คนละร้อยนะครับสองร้อยห้าสิบซองนะครับ